ใครที่อยากได้นะครับไฟฉายคาดหัวนะครับที่ไม่ธรรมดานะครับสุ่มข้าวสุ่มบอกยีรถแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมเราต้องมาใส่ไส้คาดหัวก่อนนะครับนี่เลยนะครับไส้คาดหัวนะครับเราก็ใส่ไปแบบนี้เลยนะครับตัวไส้คาดหัวนี้นะครับมีความแข็งแรงทนทานมากเลยนะครับผมนี่นะครับใส่เซ็ตก็จะอยู่แบบนี้นะครับตัวนี้นะครับผมจะมีไฟตรงแบบนะครับจะมีไฟด้านกลางแบบนี้นะครับไฟด้านกลางสามารถปรับได้นะครับผมนี่เลยนะครับเป็นสีแดงนะครับผมแล้วก็จะปรับเป็นฉุกเฉินได้นะครับนี่เลยนะครับผมนะครับส่วนไฟตรงด้านหน้านะครับจะอยู่ข้างนี้นะครับผมนะครับเดี๋ยวผมมาเปิดให้ดูนะครับนี่เลยนะครับเราใส่หัวนะครับดูช่วยนะครับกระตัดรัดหมากนะครับผมนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดไฟข้างหน้ากันนะครับนี่เลยนะครับไฟข้างหน้าของเขานะครับก็สามารถปรับได้หลายโหมดเหมือนกันนะครับผมนี่เลยนะครับการซูมเข้าซูมออกนะครับจะยืนแบบนี้นะครับนี่จะเป็นแสงสีขาวนะครับผมตัวนี้จะเป็นแสงที่แดงนะครับสำหรับโลซัสนะครับผมนี่นะครับจะเป็นแสงที่ดำมึนนะครับเรากดกลางช่องตีนะครับนี่จะเป็นแสงฉุกเฉินแบบนี้นะครับผมตัวนี้นะครับผมสามารถนะครับปรับมุมองศาแบบนี้ได้เลยนะครับผมนะครับนี่เลยนะครับช่วยหมางนะครับแล้วก็ไฟตัวนี้นะครับต้นน้ำต้นฝนนะครับผมสามารถโลซัดนะครับผมโลปลาได้นะครับผมราคาถูกมากนะครับใครที่อยากได้นะครับสามารถเลือกดูได้เลยนะครับติดตะกร้าเรื่องตัวนี้เลยนะครับผมใช้งานดีแน่นอนครับตัวนี้ผมการันตีครับ